ครับเราก็มาอีกแล้ววันนี้นะครับ ที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์นะครับ มาเจอพอดีบังเอิญมาเจอพวกเดียวกันนะครับ นี่จากสันติอโศกนะครับ จะเดินนำครับ นมัสการครับ สิกขามาศเรานะครับ ไปงานศพกลับมายังกลับไม่ถึงวัดนะครับเอาแวะตรงนี้ก่อน ไม่ใช่สันติอันนี้สิกขามาศจากอุบลนะครับ ราชธานีอโศกนะครับ แวะนี่ก่อนเลยครับ อ๋อครูต้อยอาต้อยมาส่งเองเลยครับ อาต้อยมาส่งเองนะครับ
ลงมาดูลาดดาวนะ
นี่ครับก็มากันนะครับ ร่วมกันมาเรียกร้องความยุติธรรมกันเยอะๆนะครับ ที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์ครับ
ตัวคือความยุติธรรมกลับมานะครับเพราะนะครับ